โย่สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ก็พบกับช่อง nucha prpran วันนี้นะทุกคนเราจะมา DIY ใส่ปลานะทุกคน ซึ่งทุกคนอยากรู้ละสิว่าปลาอยู่ไหน นี่คนปลาอยู่นี่ในกระมัง เราไม่อยากหยิบมาเท่าไหร่นะ มาเรามาเริ่มทำเลยอยากได้ทำให้ขวดนะทุกคน เดี๋ยวเราขอไปเวลาไปตัดขวดแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาเจอกันตัดขวดเสร็จนะทุกคน มาแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ขวดมาตัดขวดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน อ่ะ หลังจากนี้เป็นวิธีง่ายๆนะทุกคน เดี๋ยวมาทำกันเลย แต่เราขอเปลี่ยนอันนะทุกคน เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นขวดที่เขาเรียกว่าไง มันเป็นแบบทรงแบบเนี้ยทุกคน มันโซตรงนี้มันใหญ่ไหมตรงนี้มันก็จะเล็กทุกคน ปลาอยู่ไม่ได้นะทุกคน เราจะใช้เป็นนี่แทนทุกคน อันนี้เป็นอันที่เราตัดมาแล้วนะคะทุกคน สวยงามแบบนี้ มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มใส่น้ำกันเลยนะทุกคน อันที่เราจะใช้นะทุกคน นี่เป็นน้ำอันนี้ ยี่ห้อแบบนึง เขาไม่ได้เดี๋ยว ก่อนนะทุกคน นี่ทุกคน นี่เป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะทุกคน เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะทุกคน ไปคนใส่น้ำกันเลย กะอีกะ เอ้ยน้ำหก ใส่แค่นี้ก็หกกันเหรอ นี่ทุกคน นี่คนเราก็จะได้ทรงน้ำแบบนี้มาทุกคน มาต่อไปนะทุกคน มา ต่อไปทุกคนเราจะใส่นี่สาหร่ายทุกคน สาหร่ายเขาเรียกสาหร่ายหางกระรอกใช่ไหมเออนั่นจะใช่แหละ อุ้ยทุกคนขวดบาดมือตรงเนี้ย แต่มันไม่เลือดออก มันเจ็บ นี่ก็จะใส่สาหร่ายลงไปแบบนี้ เลยใส่สาหร่ายลงไปแบบนี้ อีจึ๊บสาหร่ายเยอะนะทุกคน บ้านเราสาหร่ายเยอะ เพราะบ้านเราเป็นบ้านชอบเลี้ยงปลานะทุกคน ต่อไปทุกคนเราจะมาใส่ปลากันเดี๋ยว จะให้ทุกคนได้เห็นด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราขอเวลาไปตักปลาแป๊บนึง ปลาจับยากมาก ไอ้เหี้ยกล้องตก เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เมื่อกี้ก็ตกว้ยตกอีกแล้ว อ้าวตั้งไว้ข้างบนแทนนะทุกคน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดีกว่า ตรงนี้แล้วกัน มาทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ปลาแล้วเห็นไหมทุกคน นี่ ปลาของเรามันจะไม่ค่อยสวยนะทุกคน เพราะว่า แบบว่าเราไม่ได้เอาหางใหญ่นะทุกคน ทุกคนเราจะมาใส่กันเลย ทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะมา ไอ้ที่ถ่ายภาพสวยๆทุกคนได้ดูกันเลย ทุกคนดูกันเลย เป็นยังไงบ้างทุกคน นี่คือ นี่ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ที่ใส่ปลาของเรานะทุกคน นี่ทุกคนปลามันก็จะ เวลามันอยู่อะทุกคนมันจะได้ไม่เบื่อนะทุกคน เพราะว่าแบบมันจะมีโค้งมีเหลี่ยมนะ เราจะไม่ใส่เขาไว้ใน ตู้อย่างเดียวขอเอาน้ำไปเก็บแป๊บนึงนะทุกคน มาทุกคนไป จากเมื่อกี้นะทุกคน เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน